วัสดีเช้าวันที่สิบสี่กุมภาพี่น้องคะมาลงหน้าตาเสาคือเก่าแหละ วันนี้ได้สองเดือนพอดีเลยพี่น้องที่ยายธรดำข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทอง ได้มื้อนี้แล้วพี่น้องครบสองเดือนเป๊ะเลยค่ะ นี่พี่น้องหน้าตาข้าวอายุได้สองเดือนหลังปักดำโอ้นกคือดีแต่ว่าเซิร์นหน้าเซิร์นหลังดีแต่พี่น้องบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าสดชื่นมากยามใดก็งามประทับใจคือเก่าหันหลักพี่น้องคะข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองเขานี่อายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่สี่เดือนเด้อ เดินทางมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้นับแตะมือเพาะกล้าเด้อพี่น้องรวมทั้งเพาะกล้าก็สิเป็นอยู่ประมาณไอ้สองเดือนครึ่งเออสองเดือนครึ่งซะไปบ่ครึ่งดีดอก นี่ ก็สิงามจอดกอจอดกันเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ใดที่แบบว่าเบิ่งยายธรตั้งแต่ตำอีตำกอเนาะ โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องค่ะโอ้พุ่นน่ะ อากาศก็เย็นค่ะยามมื้อเช้าอากาศเย็นมีหมอก เดี๋ยวเด้อน่ะทางตะเวนออกอันว่าตัดขึ้นเด้อเดี๋ยวตะเวนก็ได้ หมอกดิค่ะมีหมอกเห็นบ่ ว่าตะขึ้นก็แดดโลดเด้อเดี๋ยวนี้นะกอกะใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดแบบประณีตเลยค่ะเดี๋ยวสิให้พี่ลงให้พี่น้องเบิ่งว่าก่อใหญ่ส่ำใด จะวัดใส่มือดอกเพราะว่าคันคันเหลียวเบิ่งสิบ่เห็นเด้เนาะพี่น้องบ่เห็นก่อว่าหน่อยว่าใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวยายธรเล็งก่อนเด้อ เล็งเอาก่อใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งว่าแตกกอดีส่ำใดแต่กอดีอีหลีค่ะ พี่น้องข้าวพันธุ์นี้บ่ต้องห่วง เอาจ่อๆนี่ล่ะ อืม พี่น้องเบิ่งบาทนี่เอาอืม เทียถ้าเทียบใส่มือนะคะ ถ้าเทียบใส่มือก่อใหญ่แห้ง พี่น้องบุญนะ อืม อืม เป็นแบบ พุ่นนะ โตเต็มที่พี่น้องโตเต็มที่ว่านปุ๋ยรอบที่สองแล้วเรียบร้อย พี่น้องคะนี่นะแข็งแรง เข่าแข็งแรงดียังมือเช้ายังหนาวอยู่เด้พี่น้องยังหนาวยังหมอกหนาอยู่เด้นี่ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นหมอกหลายถ่ายกล้องพี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะก็งามขับธงไปยังสิเลยค่ะ มานี่มาเบิงสนทั้งลางพี่น้อง ประทับใจไทยแลนด์นี่คือเก่าละเอาวันว่าเล่นท้ายเนาะค่ะเนาะยายธรพาพี่น้องมาเบิงเขาหน้าปังยายธรเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยแบบดำพี่น้อง สดชื่นเออผู้ใดก็ได้สวยๆผุนเด้อเจ้าจังพากันเอาดอกกุหลาบตอนนี้มาเบิ่งเขาก่อนข่าวมองสิผ้ามีแห้งนี่กินแล้วก็มีแห้งแม่นเขานี่แหละค่ะพี่น้องคะยายธรลงมาตะเสาเบิ่ง นี่ข้องเดียวออดลอดมานี่ละพี่น้องคะทำน้อยๆแต่ทำใส่ใจเพราะว่าน้ำบ่หลายเนาะหน้าปังเอาน้ำสาเฮ็ดเด้อค่ะนี่พี่น้อง เอาน้ำสาเฮ็ดหมองนี้ก็เลยว่าเอ้าน้อยๆกับทายสู้เบิ่งพี่น้องคะคือแบบว่า น้อยๆได้ผลผลิตเยอะเด้อหน้าปังพี่น้องนี่นะอู้งามประทับใจแห้งค่ะค่ะ